แล้วที่เมื่อกี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องงานเรื่องรถอ่ะสรุปมันเป็นยังไงอ่ะ
งานไม่เท่าไหร่หรอกพี่ แต่ผมโดนค่าซ่อมรถอะเกือบ200,000
ฮะ200,000
Oh my gosh.
ตั้มเชื่อพี่สิมันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่ความใส่ใจเล็กๆอ่ะมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ เชื่อพี่สิตั้มพี่ไม่หลอกน้องหรอก
Lexus Auto City.